วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nirvana Tarot นะคะ Good morning in Thailand นะคะ ก็เมื่อกี้ได้ทำคลิปไปน่ารักน่ารักไปนะคะ เออคนแอบรักนะ เดี๋ยวมาดูว่าคนรอมั่งนะ อันนั้นคนแอบรักนะ อันนี้คนรอความรักนะคะน่ารักน่ารักนะคะ ก็เช้าเช้าเอาน่ารักน่ารักดีก็แล้วกันนะคะ ก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ เทพเทพเทวดานางฟ้าที่ปกปักรักษานะคะ ท่านท่านผู้มารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ หากท่านนะคะรอคอยความรักอยู่นะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะหากท่านนะคะท่านที่มารับชมฟังคลิปของนะ ถ้าคุณรอคอยความรักอยู่นะคะจะเป็นอย่างไรบ้างคะท่าน วันนี้นะเอา energy วันนี้เลยนะคะ ถ้าคุณรอคอยเขานะคะอ่าก็ขอให้คำทำนายตรงตามความเป็นจริงทุกประการนะคะ ท่านพ่อเจ้าขาขอบพระคุณค่ะ โอเคนะคะ อันนี้คนรอคอยนะคะ คนรอคอย คนแอบรักก็เดี๋ยวดูนะคะ คลิปนะโพสต์ไปแล้วกำลังโหลดอยู่ อันนี้นะคะ คนที่รอคอยนะ คนที่รอคอยนะคะพ่อขาเอามาชามเขาก็เอามาเอามาเอามา คนที่รอคอยค่ะพ่อคนที่รอคอยนะคะรอคอยความรักวันนี้นะคะ คนที่รอคอยความรักค่ะพ่อคะโอเคมาดูกันเลยนะคะใครรอคอยความรักคะตัดไพ่ไหมตัดไพ่ไหมคะเดี๋ยวดูซิเป็นไง โอ้โหคุณ เห็นไหมน้าบอกแล้วว่า เวลาที่น้าขอพ่อนะคะ ขอท่านพ่อนะยังไงก็ได้ดูสิคะคุณก็เหมือนกันนะถ้าเชื่อมั่นนะคะ นี่เลย คนที่รอคอยความรักนะคะ คุณมั่นคงมากๆเลยนะ เข้มแข็งมากๆเลยนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ ดูนะคุณเข้มแข็งสุดๆนะ strength เนี่ยนะ แล้วคุณก็มีแต่ความ คุณเอาเขาอยู่อะ คุณไหม คุณรู้ไหมว่าเขาเนี่ย คุณเอาเขาอยู่ทุกอย่างเลยนะ เขาไม่ไปไหนนะคะอ่าถ้าคุณรอคอยเขาเนี่ยนะ ถ้าเขายังไม่มานะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงก็แล้วแต่นะ ถ้าคุณรอคอยเขานะ เขาไม่ไปไหนหรอก เพราะคุณเป็นทุกอย่างของเขาเลย คุณเป็นคนที่เขาไว้ใจมากๆเลยนะคะ คุณเป็นคนที่มีแต่ความเมตตากรุณาซึ่งกันและกันมาตลอดเลยเนี่ยถ้าคุณรอคอยเขากลับมานะคะรอคอยที่จะ หรือว่ารอคอยในการที่จะคบกันจริงๆจังๆก็แล้วแต่นะคะคุณสามารถจะบอกว่าคุณสามารถแบบว่า มันเป็นของคุณเลยนะ ใช้พูดคำนี้เลยนะ มันเป็นคุณเป็นของซึ่งกันและกันแล้วกันนะ โอ้โห อันนี้แบบน่ารักนะ energy แบบทำให้น้าปลาบปลื้มมากเลยเวลาเห็น The Strength แล้วก็ The Lover ออกมาแบบนี้นะ เราขอเรื่องความรักนะ แล้วท่านก็เมตตาให้เราเห็นว่าความรักคุณเป็นยังไงอะอ่า energy ของใครคะเนี่ย เป็นแบบว่าเป็นทุกอย่างซึ่งกันและกันเลยไว้ใจกันมากๆเลยนะคะ นี่เลยฮะ มันไม่นานนะคะเชื่อนะ เพราะว่าถ้าความทำรักแบบนี้นะมันไม่นานหรอกมันไม่นานเกินรอนะ แล้วมันก็เขาเรียกว่า worth waiting for จริงๆนะคะเพราะว่ามันสมควรอ่ะมันมันสมควรรอนะคะความรักแบบนี้สมควรรอนะคะเนี่ยเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ต่อไปนะ <laughs> น่ารักมากเลยค่ะท่าน โอ้โห The Strength and Lover มานะคะ เป็นความรักที่เข้มแข็งมากนะ ไม่มีอะไรสะทกสะท้านได้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะห่างกันแค่ไหนก็แล้วแต่นะ เขาไว้ใจคุณค่ะคุณไว้ใจเขาเลยนะคะ ไม่มีอะไรเลยที่คุณจะบอกว่าระหองเอ่อเขาเรียกคลางแคลงว่าเขาไม่ใช่อะ อย่างงี้ดีกว่า คุณมั่นใจว่าเขาใช่แน่นอนนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อนะคะ นี่ คนที่รอคอยค่ะ อันนี้คนที่รอคอยนะคะ พ่อขา ท่านที่รอคอยความรักอยู่ณตอนนี้นะคะ ไปแล้วหนึ่งใบนะคะ ท่านอุ๊บอูโอเค เอาแล้วนะ ถ้าออกมาอย่างนี้นะ เราเลยแหละ แล้วแต่เลยนะคะ อ่า ห้าใบนะคะ โอ้โห ห้าใบ <laughs> เอาละ ไปเดี๋ยวตามน้ำเลยนะคะ ขอดูสำรับหน่อย โอ้โหค่ะ Amazing New Opportunity นะคะ มีบอลนะคะ ท่านบอกเลยนะ ก็ตั้งใจนะคะ บางท่านก็ต้อง take action แล้วนะคะ รอกันมานานแล้วนะคะ take action กันได้แล้วนะ ลุ้นลุ้นนะ ชอบแบบนี้แหละ อย่างเงี้ย มาลุ้นด้วยกันแบบนี้ค่ะ Surprise surprise ready go โอ้โห นะ คุณก็สมควรรอแล้วค่ะ เพราะว่าคุณแบบว่า ถ้าคุณ <laughs> เมื่อกี้ energy ของคุณผู้ชายนะ energy อีกอันนึงเป็นคนแอบรักนะคะ อันนั้นแอบรัก แต่มันไปแนว Twin Flame แหละ แต่ว่าน่าอ่านได้แค่แบบว่าแค่ครึ่งชั่วโมงพอนะ เดี๋ยวไปกันไกล แล้วนี่เป็น energy ของคุณผู้หญิงนำเลยเนี่ย คุณ energy คุณหญิงนำเลย แล้วคุณเป็นคนคนเนี้ยนะคะ คุณเป็นคนที่สำเร็จทุกอย่างแล้วเนี่ย เอ่อ ภาคภูมิใจในตัวของคุณเองแล้วนะคะ สวยจริงๆ สวยเลิศเชิดหญิงจริงๆนะ อันนี้นะคะ อย่างนี้เลย มีความภาคภูมิใจในการกระทำของคุณแล้วนะคะ คุณ เอ่อ อะไรอะ ทำมาด้วยตัวเองแล้วกัน เอางี้ ทำมาด้วยตัวเองนะ นี่คนนี้นะคะ Nine of Pentacles เนี่ย เนี่ย ถ้าเราเป็นผู้หญิงนะ เนี่ย energy ของ ถ้า energy ของ Empress นะคะ perfect อันนี้ อันนี้รองของ Empress เลย ตัวนี้นะคะ ท่าน ท่านเนี่ย เพื่อนผู้นี้นะคะ เก้าเหรียญเนี่ย สุดๆ แสดงว่า energy ของคุณนี่แบบว่าพรั่งพร้อมแล้ว มั่นใจในตัวคุณอ่ะ โห เป็นไงแล้วคุณ คุณก็เห็นหน้าสับนะ อันนี้ฟลิปออกมาเลยนะ เห็นไหม อ้าว มาลุ้นกันว่า The Strength จะออกมาไหมนะคะ โอ้ รอคอยจริงคุณ รอคอยจริงเห็นเปล่า คุณรอคอยเขาจริงๆเลยเนี่ย โอ้โห คุณ เราต้องขอบคุณท่านพ่อนะมากๆเลยนะ อันนี้มันแบบว่ามันลิงก์กับคลิปเมื่อกี้มากเลยนะ คลิปเมื่อกี้ energy ผู้ชายนะคะ คลิปอันเนี้ย energy ผู้หญิง โอ้โห คุณ สุดๆเลยอะ พ่อนะน่ารักมากเลยอะ ขอบพระคุณค่ะ นี่เลยนะคะ คุณเลยค่ะ คุณผู้หญิงคะนะคะ เขากำลังมาแล้วนะ เขามั่นใจแล้ว เขาเห็นแสงแล้ว เขากำลังมาแล้ว ถ้าคุณกำลังรอคอยเขานะ เดี๋ยวจะเข้ามาแล้วนะคะ เขาเมื่อกี้คลิปเมื่อกี้เนี่ยเป็นคลิปของ energy ของคุณผู้ชาย อันนี้คลิปของคุณเนี่ยนะคะ ถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิง ถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วมาฟังคลิปนี้นะ อันนี้ energy ของคนที่คุณจะมาตามเขาเนี่ย เขาคนนี้แหละเมื่อกี้เนี่ย คุณไม่จำได้ไหมที่น้าบอกนะ แต่ถ้าคุณดูสองคลิปนี้นะ คุณจะ คุณจะ mix กันแบบว่าคุณจะน่ารักมากเลยอะ มันน่ารักมากจริงๆนะ อันนี้แบบว่าเลยนะคะ คลิปเมื่อกี้คุณมาอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คุณผู้หญิงก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ ก็คุณเป็นคนที่ภาคภูมิใจด้วยตัวเองหมดแล้วนะคะ ทำในสิ่งที่ตัวเองรักมานะ คุณกำลังรอคอยจริงนะ คลิปนี้คือการคนที่รอคอยความรักนะคะ คุณน่ะที่รอคอยความรัก รอให้เขา take action เข้ามา แล้วเขากำลังมานะ เขาเห็นแล้ว เขาพยายามจะทำให้เท่ให้ให้หรูสุดๆแล้วนะ เขาจะแบบให้ผมแบบว่าผมเอ่อมาได้แบบว่าภาพด้วยความภาคภูมิใจแล้วนะเนี่ย อันนี้ผมมาด้วยความภาคภูมิใจแล้วนะคะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเขากำลังเข้ามานะเนี่ย then stand up for yourself หมายว่าเมื่อกี้เนี่ยเขาไม่กล้านะ คลิปเมื่อกี้ไม่กล้า คลิปเนี้ยท่านบอกว่าเลยนะฮะ it's your time to stand up for yourself ให้ลุกขึ้นได้แล้วทำได้แล้ว ก็เหมือนกัน คลิปเมื่อกี้ท่านบอกว่าลุกขึ้นได้แล้ว เอามาต่อกันนะ ถ้าคุณไม่อยากฟังยาวๆนะ ก็คลิปนั้นกับคลิปนี้คุณมาต่อกันแล้วกัน เป๊ะเลยเป๊ะเดะเลยนะคะ เนี่ย แล้วก็เข้ามาแล้วนะคะกำลังเข้ามา เขาจะมาเอาใจคุณไปได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาก็เป็นคนรักของคุณเนี่ย เป็นคนรักของคุณ เป็นคนวนกลับของคุณ และอันนี้ก็ lover มานะเมื่อกี้ two of cups มา อันนี้ lover มานะ อันนี้แต่งได้นะ เข้ามาแล้วแต่งได้เลยเนี่ย เพราะว่าการรอคอยมันจะจบสิ้นแล้วนะคะ การรอคอยของคุณเนี่ย รอคอยอย่างมี อย่างมี อะไร รอคอยที่ประสบความสำเร็จนะ การรอคอยที่ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย เมื่อกี้คลิปนี้แบบนี้เลย น่ารักมากนะคะ แล้วเขาจะบอกว่าเห็นไหม take action มาแล้วนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง มันจะมีสิ่งเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ คุณผู้หญิงขานะคะ คุณผู้ชายขา ถ้าคุณรอคอยอยู่นะคะ เนี่ย เมื่อกี้ อันนี้ก็ออกมา <laughs> Oh my god นี่นะคะ นี่แหละการลิงก์ของไพ่ ไพ่ทาโร่เป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ ขนาดลิงก์ข้ามคลิปนะคะ ลิงก์ข้ามคลิปนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อนะคะ เขา take action มาแล้วนะคุณ ไม่ต้องรอนานแล้วแหละนะบอกเขาแล้วว่านะเตะเขาแล้วนะคะ เอ่อ ไม่ ถ้าไม่ลุกจากเก้าอี้นะ ก็จะลากเก้าอี้ออกกันแล้ว <laughs> คุณไปดูสองคลิปเลยนะ สองคลิปเลยนะคะ น่ารักดีนะคะ แต่ว่าเช้าเช้านี้ ให้กำลังใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าไปไหน โอ้โห นี่ไง wish come true the world ค่ะ คุณผู้หญิงคะ ณ ณขอนะ ไปดูคลิปที่น้าเพิ่งโพสต์ไปได้เลย เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ลงพร้อมๆกันเลยค่ะ ดูสิคะ มีไหมคะเนี่ย Nine of Cups นะคะ Nine of Cups นะ Nine of Pentacles Nine Nine นะคะ นี่เลย Nine Nine มานะคะ ดูสิว่าทุกอย่างมัน complete หมดแล้วนะ รอกันแล้วนะ รอเวลาแค่นั้นเลยนะ เนี่ย นะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะบอกเขานะคะ บอกคุณผู้ชายของคุณนะ แล้วเขา ลุกจากเก้าอี้คุณ คุณเขาเลยนะคะ เดี๋ยวเขามาหาคุณแล้วนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงมาฟังคลิปนะนะ คุณผู้ชายขา คุณนี่แบบสุดๆเหมือนกันนะคะ คุณก็เชื่อมั่นในตัวเองนะเนี่ย แล้วคุณก็ตั้งมาแล้วนะ คุณไอเดียคุณบรรเจิดแล้วเนี่ย มันปิ๊งแวบ <laughs> แต่จะบอกว่า คุณผู้ชายมาฟังคลิปนะเมื่อกี้นะคะ ไอเดียบรรเจิดเลย ไปแล้ว ผมไปแล้ว ผมไปแล้ว วันนี้ วันนี้วันของผมแหละ วันนี้วันของผมแน่นอน ผมมาบอกเขาแน่ อันนี้นะคะ โห ไพ่มันลิงก์มากนะคุณ มันไม่ใช่เล่นนะ ถ้วยมาแล้วเห็นไหม ถ้วยมาแล้วนะคะ อันนี้เอามาให้แล้วนะ อันนี้ใต้สำรับนะเอาเลยนะคะ น่ารักมากเลยอะ release เห็นไหม ดูดิ โห พ่อขา พ่อว่าวันนี้มันยาวนานแล้วลูก เอ้ย ทำเสร็จเสร็จแล้วก็ไปนอนแล้วกันนะคะ <laughs> พ่อบอกนะคะ ก็เดี๋ยวดูต่อนะคะ อ่ะ เอามาแล้วนะคะ เอามาให้แล้วนะ ได้แล้วนะคะ โอ้โห นะคะ สุดๆนะ คลิปนี้ถ้าคุณ ถ้าคลิปนี้ถ้าเป็นจิตวิญญาณนะ คุณก็ตื่นแล้วแหละเนี่ย นี่ Hang The Hangman นี่ก็ตื่นการตื่นรู้ Awakening นี่เป็นการตื่นรู้นะคะ เพราะว่า คุณมาเจอกันก็ต้องคุณตื่นรู้แล้วนะ คุณถ้าคุณมาดูคลิปนะ หลายๆคลิปนะ ก็ถ้าคนไปดูย้อนหลังด้วยก็ได้นะคะ ก็เพราะว่า energy คุณตื่นรู้เนี่ย เนี่ย สองใบเนี่ย confirm ว่าคุณตื่นรู้ คุณถึงได้แบบนี้ไงฮะ อาจจะตื่น ตื่นคู่เล็กก็ได้นะ เพราะว่าเป็น เอ่อ Nine of Pentacles กับ Nine of Cups นะฮะ ถ้าคู่ใหญ่ๆก็ The Emperor The The Empress นะ คู่นี้ก็น่ารักน่ารักนะ แอบรักกันนะฮะ นี่คู่นี้แอบรักนะ เดี๋ยวก็จะมีอีก chapter หนึ่งนะ <laughs> เดี๋ยวจะนะ นะไม่อยากบอกหรอก แต่ว่า แต่ขอให้แบบ ไอ้คู่สร้างคู่สมก็ได้นะ ไม่ใช่คู่ Twin Flame ก็ได้ อันนี้คู่สร้างคู่สมก็ได้นะ อ่า ถ้าคู่ใหญ่หน่อยก็จะต้องมีอุปสรรคเยอะนิดนึงอ่ะ อันนี้คู่น่ารักน่ารัก หรือผ่านกันมาหมดแล้วก็ไม่แน่ใจนะ กำลังจะ reunion ก็ได้นะคะ เอ่อ เขาก็มาฟังคลิปนะ เมื่อกี้นะคะ คุณก็มาฟังคลิปนะ อันนี้นะคะ ก็มาลิงก์กัน แล้วก็มาจูนกัน แล้วก็คุณก็เข้าหากันเลยทันที <laughs> Oh my god โอเคนะคะ แล้วเป็นไงต่อไปคะพ่อขา ท่านสองคนนี้นะคะ หรือว่าทุกใคร ใครก็แล้วแต่ที่แอบรักอยู่แล้วรอความรักอยู่ ตอนนี้รอนะ อันนี้คลิปนี้นะคะ คนที่รอความรักนะคะ เมื่อกี้แอบนะ อันนี้รอนะคะ นะพ่อหยิบเองนะคะ ได้หยิบเองนะ นี่ เมื่อกี้ฮะ น้าบอกว่า release อยู่ข้างหลังใช่ไหม ท่านก็ออกมา หืม มัน Amazing มากเลย คุณเข้ามาแล้วนะ เข้ามาแล้ว จบ จบของเขาแล้วนะคะ จบของเขาแล้ว คุณกำลัง ที่คุณกำลังรอคอยอยู่นะ คนที่รอคอยนะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่นะ ถ้าคุณรอคอยความรักนะคะ รอให้เขาปรากฏตัวนะคะ เขามาแล้ว เอ่อ น้าบอกเขาไปแล้วคลิปที่แล้วนะคะ อันนี้ก็มาอีกนะ อันนี้มาอีก อันเนี้ย แยก แยก เอ่อ แยก chapter ให้นะดูเลยนะ อันเนี้ย คุณเองก็รักตัวคุณเองเป็นแล้ว แล้วคุณก็รู้ว่าความรักเป็นยังไงแล้ว คุณตื่นรู้แล้ว คุณผู้หญิงนะ ตื่นรู้แล้ว ไอเดียบรรเจิดแล้วนะคะเนี่ย The Lover มา The Nine of Pentacles มาเนี่ย คุณภาคภูมิใจแล้วคุณตื่นรู้แล้วนะคะ แล้วก็คุณรู้ เรียนรู้ที่จะรักตัวเองเป็นแล้วนะคะ เรียนรู้ แล้วคุณทำทุกอย่างด้วยความรักเลย ตลอดมาเลยนะคะ คุณตื่น awakening เนี่ย ตื่นรู้เลยนะคะ บรรเจิดทุกอย่าง คุณ ready ที่จะ fight นะ ready ที่จะ stand up แล้วก็ทำ เอ่อ ไม่ใช่ ready sorry เอ่อ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วที่จะอยู่ใน อยู่ในอะไรก็ได้ คุณจะสู้ต่อแล้ว ตอนนี้นะคะ คุณ energy คุณเต็มแล้วนะคะ คุณผู้ชายก็มาเต็มๆเหมือนกัน คุณผู้ชายก็ภาคภูมิใจ คุณผู้ชายก็ผ่านแล้วเหมือนกันนะคะ ผ่านอุปสรรคขวากหนามแล้ว คุณถึงเป็นคน Nine of Cups คุณเรียนรู้ที่การรักตัวเองแล้วนะ เยียวยากันมาทั้งคู่แล้วนะคะ energy ของคุณ the world complete เลยนะคะ เห็นไหมคะ ดูนะคะ ผู้หญิงมี energy lover มีแต่ความรัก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 มากๆนะ รักได้แบบว่าสนิทใจนะ คุณผู้ชายมี energy ที่เต็ม the world นะคะ เป็นคนที่แบบว่า เอ่อ อะไรนะ มี power นะ สองคนมารวม energy กันนี่ the best เลยนะคะ อันนี้แบบว่าน่ารักมากจริงๆ energy นี้นะคะ จากว่า เอ่อ สองคนมารวมตัวกันนะคะ energy สองคน เอ่อ complete แล้ว แล้วคุณก็จะมาถึงเวลาที่ reunion แล้ว เอามาให้แล้วนะคะ ถ้วย เอาความรักมาให้คุณแล้วนะคะ คุณผู้หญิงคะ ถ้าคุณที่คน ไม่ ไม่ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็แล้วนะ ที่รอความรักอยู่ตอนนี้นะ มาแล้วนะคะ เพราะคุณทั้งสองคนได้ตื่นรู้แล้ว คุณสองคนผ่านบททดสอบกันแล้ว ใน ในขั้นหนึ่งนะคะ นี่มาแล้ว คุณตื่นแล้ว Death เนี่ยค่ะ release นี่คือ death นะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะ death เสร็จนะคะ มา ten of swords นะ นี่แบบว่าจบเลยนะคะ ปัญหาของคุณนี่จบเลย ตายแล้วฮะ ตายเลยนะ อันนี้ตาย ตายแล้วจบเลย ไม่มีปัญหาอย่างอื่นแล้วนะ มันไม่มากกว่านี้แล้ว สิบดาบนี่มันไม่มีอะไรมากกว่านี้ได้แล้วนะคะ นี่เป็นการจะเป็นการเริ่มต้นใหม่แล้ว จะไม่มีอย่างอื่นเข้ามาแล้ว จะเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ เนี่ย new of exciting opportunity นะคะ สองคนมาเจอ เดี๋ยวจะมาเจอกันแล้วนะคะเนี่ย โห ลิงก์คลิปกันได้เลยนะคะเนี่ย คุณคะ ไม่ต้องรอนานแล้วนะ มาแล้วนะคะ เพราะว่า energy คุณเต็มแล้วเนี่ย เต็มแล้ว เขากำลังเดินทางออกมาแล้ว เขาจบปัญหาแล้ว กำลังมาแล้วนะคะ คนที่รอคอยนะ อู้ โอเค นะคะ สองใบเลยนะ คนที่รอคอยนะคะ นี่นะ นะบอกแล้วว่าเขาแพ็คกระเป๋าเรียบร้อย แพ็คกระเป๋าแล้วมาไง บางท่านข้ามน้ำข้ามทะเลมานะ บางท่านอยู่ไกลนะคะ บางท่านอยู่ไกลได้นะคะ นี่มาแล้วนะคะ แพ็คกระเป๋ามาแล้ว and I เมื่อกี้ที่แบบว่า เอ่อ page of เอ่อ page of wands นะคะ เป็น เอ่อ exciting ใช่ไหม exciting opportunity ใช่ไหม เป็นอะไรที่เริ่มต้นใหม่ๆอ่ะ เป็นอะไรที่มันตื่นเต้นนะคะ ก็เหมือนกัน energy เดียวกันเลยนะคะ เนี่ย passion confidence มาแล้วนะคะ เอ่อ กำลังเดินทางมาด้วยความเร็วด้วยนะ โอ้โห นี่ฮะ คุณมาหันหลังหันหลังให้เลยนะหันหลังให้เลยนะคะแต่ก่อนนะคะหันหลังให้เลยนะคะเอาถ้วยมา offer ให้ก็ไม่ไม่เอานะคะเนี่ยฮะใครก็ไม่ใครก็หยุดฉันไม่ได้แล้วนะไม่ว่าอะไรก็ขวางหน้าฉันไม่ได้แล้วฉันจะมาแล้วอันนี้ฉันจะมาแล้วนะฉันไม่ไม่โฟกัสนะฮะ focus in the negative นะนี่คุณหันไปทางนี้ใช่ไหมแต่ดูนะคะว่าคุณหันไปทางนู้นแล้วนะคุณเตรียมตัวแล้วนะคะที่จะออกจากบ้านเพราะปัญหามันจบแล้วนะคะน่าจะไม่ดูไอ้นี่นะน่าจะดูภาพเลยนะเพราะว่าเห็นได้ว่าคุณ take action มาแล้วเนี่ยคุณผู้ชายนะคนที่รอคอยนะคะใครก็แล้วแต่รอคอยแต่นับว่าจะเป็นผู้หญิงแหละเราผู้หญิงรอผู้ชายก็ต้อง take action นะเชื่ออย่างนั้นนะนะเชื่ออย่างนั้นนะคะแต่ก็นี่แล้วแต่เลยได้เลยว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วคุณเอ่อเอ่อเป็นสถานการณ์ที่คุณจะเข้าไปหาเขาก็ก็เป็นคุณเลยค่ะได้เลยทั้งคู่เลยนะคะก็เนี่ยเขาแต่เขามองมาแล้วนะอย่างอื่นเขาไม่สนแล้วนะคะเขาไม่สนอะไรแล้วใครจะมา offer อะไรเขาเขาไม่เอาแล้วเขาจะมาหาคุณแล้วอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวมาดูต่อนะคะเพราะมันจบปัญหาไปแล้วนะคะไม่มีอย่างอื่นแล้วนะ reunion แล้วค่ะ reunion แน่นอนนะคะคนที่รอนะคะปุ๊บอ้าวจริงนะเมื่อกี้เขา healing อยู่นะเขาก็ healing อยู่นะคะเนี่ยแต่ขอดูอีกนิดหนึ่งขอดูอีกนิดหนึ่งว่าท่านจะอธิบายอันนี้น่าน่าท่านจะอธิบายนะเนี่ยอธิบายแล้วแหละว่าทำไมนะคะ The Hierophant มานะคะมีการเยียวยาไอ้ที่นี่อันนี้นี่เป็นภาคอธิบายแล้วค่ะเนี่ยอธิบายว่าแต่ก่อนที่บอกว่าเคยหันหลังให้กันนะเคยหันหลังให้กันนะคะแล้วก็อีกก็ไปโดนเอ่อเขาเรียกอะไรนะเคยไปเอ่อเราต้องแยกกันเนี่ยแยกกันไปนะนี่นี่คู่ Twin Flame แหละค่ะคู่บารมีเนี่ยอันนี้แหละค่ะเมื่อกี้อ่านไปแบบเบาๆนะอันนี้แสดงว่าท่านให้อ่านอีกนิดหนึ่งให้อ่านนิดนึงคนที่รอคอยความรักนะคนที่รอคอยนะนี่เลยคือของคุณเขาท่านอธิบายให้ฟังว่าที่ห่างกันไปเพราะว่าอะไรนะคะแต่ตอนนี้มันจบแล้วนะมันจบปัญหาแล้วที่หันหลังให้กันไปนะเพราะว่าเขาต้องไปเจอของเขาคุณก็ต้องเจอของคุณนะฮะไม่งั้นคุณก็ไม่เป็น Nine เอ่อ of Pentacles แล้วก็ Nine of Cups หรอกนะคะคุณก็ไปเรียนรู้กันมาแล้วประสบการณ์มาแล้วว่าแยกกันไปแยกกันไปทำอะไรก็แล้วแต่ต้องไปเจอเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรก็แล้วแต่ตอนนี้เห็นไหมนี่มาแล้วค่ะกฎของแรงดึงดูดค่ะจบแล้วนะคะตอนนี้คุณดันแล้วเห็นไหม The Strength ออกมาเมื่อกี้เมื่อกี้ The Strength และ Lover ออกมาใช่ไหมอันนี้มาเนี่ยบุกตะลุยเข้ามาแล้วนะคะอ่ะ Two of Cups ก็ออกไปอีกนะคะเนี่ยเห็นไหมอ่ะอันนี้แน่นอนแล้วนะคะก็คิดว่านะคะคิดว่าอย่างนี้เลยนะเอางี้เลยนะคะไม่ไม่ต้องยาวกันมากนะคะเอ่อนี่คือภาคอธิบายให้ฟังว่าที่หันหลังให้กันไปนะไปไหนนะคะก็ไปเยียวยาซึ่งกันและกันมานะคนที่เอ่อ เพิ่งยังไม่เคยรู้ energy ของคู่บุญบารมีเป็นยังไงนะ อันเนี้ยคู่ คู่ของคุณจะเป็นเงี้ย ที่ต้องหันหลังให้กันไปนะคะ เพราะว่าเขาเองเขาก็ต้องไป ไปเยียวยาของเขานะคะ ไป ไปทำธุรกิจของเขาให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ อะไรที่มันอยู่ในจิตใจเขาที่มันยังขุ่นมอ หมัว ขุ่นหมองอยู่นะคะ คุณก็เหมือนกันนะ ถ้าคุณเป็น ถ้า energy ของสองคนเอาได้ อ่า ฟังได้เลยนะคะ ก็คุณก็ไปเยียวยาของคุณมา ไปเจอปัญหาแล้วแต่บางทีก็แยกออกไปเป็นคู่อย่างอื่นนะ แล้วตอนนี้มันถึงเวลาคุณก็กลับมาเจอกันนะคะ แล้วก็มันก็รักกันเนี่ยนะคะ นี่คือสิ่งที่มันจะเจอที่คุณกำลังจะเจอณเลยนะ คนที่ คนที่รอคอยความรักนะคะ นี่คือ energy คนรอคอยความรักนะ อ่า แล้วไม่ต้องอ่านมากนะ เพราะว่า เอ่อ น่าจะ น่าจะเห็นรูปภาพก็น่าจะเข้าใจแล้วว่า คุณกำลังที่คุณรอคอยอยู่มาแล้วนะคะ แต่นี่แชปตรงเนี้ยท่านอธิบายให้ฟังว่าที่ห่างกันไปเพราะว่าอะไรนะคะ ห่างกันไปเพราะว่ามันจะมีสถานการณ์อยู่แล้วนะ ที่คุณห่างกันไปอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ต้องกลับมาใหม่อย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นคุณก็ไม่รอคอยนะ เออ โอเค โอเค เยอะเกินไปค่ะ นะหยิบเลยนะ โอเคนะ มาแล้วนะคะ เอาคับมาให้เนี่ย การรอคอยไหม เนี่ยมันบอกเลยว่าจริงๆแล้วคุณรอคอยเขาจริงๆแหละ เอ่อ แล้วก็ท่านอธิบายให้ฟังว่าเพราะสาเหตุอะไรนะที่เขายังไม่มานะคะ เอ่อ ถ้าคุณที่เขายังไม่มาวันนี้นะ ถ้าเขายังไม่มาวันนี้นะ เขาก็เตรียม เขารู้แล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้คลิปเมื่อกี้เนี่ยบอกไปแล้วว่ามาแล้ว <laughs> บอกไปแล้วว่ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวดูต่ออีกสักนิดหนึ่งนะคะ เริ่มจะลงสมา อ่ะ perfect ค่ะ happy ending นะคะ done ค่ะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะ แน่นอนแล้วค่ะ กลับมาร่วมด้วยช่วยกันแล้วนะคะ happy ending นะคะ คนที่รอคอยเห็นไหม คุณก็จะเป็นเงี้ย มีความสุขได้แล้วนะคะ เอ่อ ตั้งจิตอธิษฐานมาแล้วนะคะ กำลังเตรียมตัวมาแล้วเนี่ย ตั้งจิต ตั้งจิตอธิษฐานเลยนะ เขาจบภารกิจของเขาแล้ว จบภารกิจแล้วนะคะ คุณก็จบภารกิจของคุณเหมือนกัน คุณเนี่ยตื่นรู้ก่อน ผู้หญิงก็จะตื่นรู้ก่อน ส่วนใหญ่นะ ผู้หญิงก็จะได้รับ energy ที่บอกว่า ฉันก็อยู่นิ่งๆเสถียรเสถียรเนี่ย คุณผู้ชายก็ต้องไป เอ่อ จะไปผ่านมาให้หมดก่อนนะ แล้วก็กลับเข้ามานะคะ ก็นี่คือบอกว่าจบแบบว่ามีสวยนะ เพราะว่าคนที่รอคอยความรักอยู่นะคะ นี่เลยค่ะ คนที่รอคอยความรักเขาเอามาให้แล้วนะคะ คุณหน้าคุณรอคอยนะ แต่คุณรอคอยเสร็จแล้วก็มีความสุขนะคะ นี่เลยฮะ มีความสุขสุดๆ นี่ฮะ อีกใบก็ได้ จบใบนะ ขออีกใบนะคะพ่อขา ว้าว สามใบ The Empress มา เมื่อกี้ The Emperor มา นี่สามใบ The Empress มา โอเค ขออนุญาตนะ เยอะเกินไปนะคะ โอเค ready โอ้โห มาแล้วค่ะ แน่นอนค่ะ ที่คุณรอคอยเขานะ อันนี้เมื่อกี้เนี่ยเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ถ้าคุณมาดูคลิปนี้นะ ถ้าคุณไปดูคลิปที่แล้วนะคะ คนที่แอบรักนะคะ แอบรักนะ นี่คือคุณ มาสลับกันเลยอะ เมื่อกี้เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้เนี่ย คุณอยู่นี่ อันนี้คลิปนี้นะคะ คุณอยู่นี่ เขาอยู่นี่ เซอร์ไพรส์ไหมคะ ไพ่เขาลิงก์กันแบบว่าข้ามคลิปนะคะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรนะ นับว่ามัน perfect สุดๆแล้วนะคะ สองถ้วยมานะคะ เห็นไหม นี่เลยนะคะ ก็ perfect เนี่ย เอาแค่นี้แล้วกันนะคะ ง่ายๆ สั้นๆนะคะ เพราะว่าคนที่รอคอยนะ คนที่รอคอยเรื่องความรักนะคะ เขามาแล้วนะ มาแล้วนะคะ ไอ้คนแอบรักก็แอบรักไปคลิปที่แล้วนะคะ พอตอนนี้นะก็บอกว่ามาได้แล้วนะคะ เขาก็มาจริงๆนะคุณ พอบอกมาปุ๊บนะคะ ก็มาข้ามคลิปเลยนะคะ เนี่ยเขาก็มานั่งอยู่ตรงเนี้ย คลิปของคุณเนี่ย แล้วคุณก็สลับข้างกัน คุณก็ไปนั่งตรงนี้ <laughs> มันเป็นไปได้ยังไงคะเนี่ย มันเป็นไปได้ไงนะยิ่งเซอร์ไพรส์เองเลยนะ มันเซอร์ไพรส์นะคุณ พอคุณอ่าน ถ้าคุณอ่านไพ่แล้วคุณจะรู้สึกเลยว่ามันเป็นไปได้ยังไง คุณไปดูนะ ถ้าคุณไปดูคลิปนี้นะ คุณไปดูคลิปที่แอบรักด้วยนะ เป๊ะเลยนะ คุณจะเข้าใจเลยว่า เออ มันลิงก์กันจริงๆ แล้วคุณจะเซอร์ไพรส์เลยทำไมนะ แปลกมากๆเลยนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ถือว่าคนแอบรักนะคะ เขาพร้อมแล้ว เขาพร้อมที่จะเข้ามาแล้วนะคะ คุณ คนของคุณนะ พร้อมแล้วที่จะเข้ามานำความสุขมาให้เลยนะ แล้วคุณก็จะมีความสุข สุขขั้นไหนนะ ไม่รู้แหละ แล้วแต่คุณดีไซน์เอาเองแล้วกันนะคะ สุขขั้นไหนไม่รู้ แต่ว่าปัญหามันจบแล้วนะคะ วันนี้ energy ของคุณที่มารับชมรับฟังคลิปผมนะ perfect ค่ะ คุณจะได้การรอคอยของคุณจะสิ้นสุดลงนะคะ เขากำลังเข้ามาแล้วนะคะ ก็พรใดนะคะอันประเสริฐนะคะ ได้มาด้วยชอบประกอบด้วยธรรมนะ ขอให้พรนั้นสำเร็จดังความมุ่งมั่นปรารถนาของคุณณกาลและบัดเดี๋ยวนี้เลยนะคะ สาธุ <laughs> ไปดูนะคะ ไปดูนะ มันน่ารักมากเลยนะ ไม่อยากพูดมากกว่านี้แหละ คุณก็ เอ่อ ถ้าคุณมาฟังคลิปนะวันนี้คุณก็ดูรู้นะคะ ดูรู้นะ นะคิดว่ามั่นใจว่า เอ่อ คุณมี energy ที่เข้าใจไพ่พอสมควรแล้วนะคะ เนี่ย มันตื่นรู้ด้วยกันทั้งคู่แล้วนะคะ ตื่นรู้แล้วนะคะ ก็มาด้วยความรักแล้วนะคะ ตื่นรู้ awakening healing กันมาแล้ว เห็นไหมคะ healing มาแล้ว healing หมายถึงว่าไปเจอ ไปเจอประสบการณ์ที่แบบว่าเราต้องมา เอ่อ เอ่อ ปรับระดับขั้นน่ะ ให้ตื่น ให้เราตื่นรู้ ให้เรารักตัวเองเป็นนะคะ ไปผ่านคู่เวรคู่กรรมมานะคะ แล้วก็ตอนนี้เสร็จภารกิจหน้าที่ของคุณแล้วที่เกี่ยวกับคู่กามิกนะคะ คุณก็จบปัญหา คุณก็แพ็คกระเป๋าเลยนะคะ แพ็คกระเป๋ามาเลย เอ่อ มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา แพ็คกระเป๋ามาเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ แพ็คกระเป๋ามาเลย จบออกจากบ้านแล้วพอแล้ว ฉันพอแล้วนะคะ เอ่อ คุณผู้หญิงก็ตั้ง make a wish นะ คุณก็ตั้งจิตอธิษฐาน สองคนก็ตั้งจิตอธิษฐานซึ่งกันและกันว่าพอละ มารวมกันได้แล้วนะคะ คุณก็มามีความสุขเลยนะคะ Happy ending Ten of Cups นี่ Happy ending เลย มันไม่มีสุขมากกว่านี้แล้วนะคะ ถึงเลยต้องจบนะ เพราะว่ามากไปกว่านี้มันก็แบบไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว ก็เอาสองคลิปมารวมกันนะคะ อีกคลิปหนึ่งคนแอบรักนะ คลิปนี้คนที่รอคอยนะคะ <laughs> ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ก็ถ้าชอบนะคะ ก็กดไลค์นะคะ Subscribe นะคะ แล้วก็แชร์นะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ